เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมฮะว่าเวลาที่เราขึ้นม้าทำไมบางครั้งมันก็ปีนขึ้นแบบนี้ หรือบางครั้งเหยียบก่อนแล้วค่อยขึ้นแบบนี้ เอ๊ะมันยังไงกันนะ <laughs> วันนี้เรามีคำตอบ เอหรือว่าสาเหตุมันจะมาจากขนาดม้าที่แตกต่างกันนะ หรือว่าจะเป็นที่อานม้ากันแน่ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นฝั่งนี้นะฮะ เอ แบบนี้ก็ปีนนะฮะ เดี๋ยวจะลองย้ายฝั่งนะฮะ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ปีนเช่นกัน เราจะมาลองเข้าด้านหลังกันบ้างนะฮะ ซึ่งจะเป็นการขึ้นม้าแบบสองจังหวะ เดี๋ยวผมใจดีนะฮะ แถมขึ้นด้านหน้าให้ด้วย <laughs> ด้านหน้าไม่มีนะฮะ หยอกหยอก ล้อเล่นนะฮะ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนอานม้าดูบ้างนะฮะ ส่วนอานที่ผมจะเลือกใช้นั้นก็คืออานงูนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะว่าถ้าเปลี่ยนอานม้าแล้ว มันจะแตกต่างกันหรือไม่นะฮะ มาแล้วนะฮะ สำหรับเจ้าอานงูของเรา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะลองขึ้นให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ แปลกนะฮะ พอเราเปลี่ยนอานเท่านั้นการขึ้นก็เปลี่ยนตามไปด้วย ผมจะลองขึ้นฝั่งนี้ดูบ้างนะฮะ ซึ่งฝั่งด้านนี้ก็ไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ เป็นการขึ้นแบบเหยียบและขึ้นนั่นเอง และการขึ้นมาจากด้านหลังแบบนี้ก็เป็นการขึ้นแบบสองจังหวะ ซึ่งไม่มีความแตกต่างกันเลยนะฮะ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนม้าดูบ้างนะฮะ ผมจะเอาเจ้าอาราเบียนออกมานะฮะ เพื่อมันจะเกี่ยวนะฮะว่าม้าเล็กม้าใหญ่อะไรแบบนี้นะฮะ นี่แหละฮะเจ้าอาราเบียนของเรา เลือกม้าเสร็จนะฮะ เราก็จะเลือกอานมาใส่เจ้าม้าของเรานะฮะ ส่วนอานที่เลือกใช้มาทดสอบก่อนนะฮะ ก็คือเจ้าอานงูนั่นเอง ม้าในเกมนี้นะฮะ ที่มีขนาดเล็กที่สุดจะมีแค่สองสายพันธุ์นะฮะ หนึ่งก็คือเจ้าอาราเบียน ส่วนสองก็คือม้ามอร์แกนนะฮะ สัดส่วนเท่ากันเป๊ะเลย ทีนี้ผมจะลองขึ้นดูนะฮะ การขึ้นเป็นการขึ้นแบบเหยียบและขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราย้ายฝั่งมาลองฝั่งนี้บ้าง เหมือนเดิมเลยนะฮะ เพื่อความสบายใจของผมนะฮะ ผมขอลองอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการเหยียบและขึ้นนะฮะ ไม่มีการปีนแต่อย่างใด ทีนี้มาลองขึ้นจากด้านหลังดูบ้าง เป็นการขึ้นแบบสองจังหวะ ไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ และการทดสอบครั้งต่อไปนี้ผมจะทำการเปลี่ยนอานมานะฮะ ส่วนอานที่ผมจะมาเลือกใช้ก็แน่นอนแหละฮะ ก็คือเจ้าอานอัพแลนด์นั่นเอง ซึ่งเจ้าอานอัพแลนด์นะฮะ เราจะไม่สามารถตกแต่งอะไรได้เลย มันเป็นอานสำเร็จรูปจากโรงงาน Rockstar นะฮะ เพื่อนๆ การทดลองนี้นะฮะ เป็นการใช้ม้าตัวเดิม แต่เปลี่ยนแค่อานนะฮะ แต่เรามาดูผลลัพธ์กันนะฮะ ซึ่งการขึ้นม้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะ ต่างจากตอนแรกเลย เดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้บ้างนะฮะ คุณพระช่วย นี่มันต่างกันจริงๆด้วย ส่วนการขึ้นด้านหลังแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะไม่ลองแบบนี้แล้วนะฮะ และต่อไปนะฮะ ผมจะมาทดสอบกับเจ้าม้าตัวใหญ่ซึ่งใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะฮะ ม้าที่ว่านั้นก็คือเจ้าเทอร์เบลดนะฮะ เป็นม้าแข่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะ ย้ำนะฮะ เป็นม้าแข่งนะฮะ ผมเลือกใช้อานของ Bounty Hunter นะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นเกรดต่ำกว่าเจ้าอานอัพแลนด์ อานที่ว่านั้นมีชื่อว่าเดลกาโดนั่นเอง ถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงสงสัยว่าอานอัพแลนด์เวลาขึ้นต้องกระโดดขึ้น แล้วเดลกาโดจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ไปชมกันฮะ ปรากฏว่าเจ้าอานเดลกาโดใช้วิธีการเหยียบและขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองฝั่งนี้บ้าง ซึ่งวิธีขึ้นไม่แตกต่างจากอานงูเลยนะฮะ ทีนี้ผมจะลองสลับอานดูบ้างนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าอานที่จะใช้นั่นก็คือเจ้าอานอัพแลนด์นั่นเอง มาดูกันนะฮะว่าม้าขนาดใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเปลี่ยนแค่อาน วิธีการขึ้นจะเปลี่ยนไปหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยนะฮะ
Oh no!
วิธีการขึ้นม้าเปลี่ยนไปเลยนะฮะ แค่เปลี่ยนอานเท่านั้น แต่อย่าลืมนะฮะว่าเป็นม้าตัวเดิม ผมจะลองสลับฝั่งนี้บ้างนะฮะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็เหมือนเดิม มาถึงจุดนี้แล้วนะฮะ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า โกลนหรือว่าที่พักเท้ามันมีผลหรือไม่ ซึ่งอานอัพแลนด์มันแต่งไม่ได้นะฮะ แต่เจ้าอานงูมันสามารถแต่งได้ เพราะฉะนั้นผมจะลองเปลี่ยนโกลนนะฮะ เป็นอันที่โหลยโถ้ยที่สุดนั่นเอง เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปทดสอบกันได้เลย ตอนนี้เจ้าม้าของเราได้สวมอานงูพร้อมโกลนที่โหลยโถ้ยที่สุดแล้วนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าโกลนมีผลหรือไม่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนโกลนการขึ้น ก็เหมือนเดิม มันไม่ได้กระโดดขึ้นกระดึบกระดึบแบบเจ้าอานอัพแลนด์นะฮะ เป็นการเหยียบแล้วค่อยขึ้นไปนั่นเอง เอาก็ลองกันหลายๆมุมนะฮะ เราลองม้าขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ขนาดกลางต้องมานะฮะ ชั่วโมงนี้ ซึ่งมันก็ไม่เชิงกลางซะทีเดียวนะฮะ ซึ่งกลางมาค่อนข้างต่ำนิดๆ น่ารักน่ารักนะฮะ เจ้าม้าที่ว่านั้นก็คือเจ้ามัสแตงนะฮะ และแน่นอนนะฮะ อานที่จะมาใช้ทดสอบนั่นก็คือเจ้าอานอัพแลนด์นั่นเอง ม้าขนาดกลางเมื่อสวมอานอัพแลนด์จะเป็นอย่างไรบ้าง พอเราสวมอานอัพแลนด์เท่านั้นเองการขึ้นม้าก็เปลี่ยนไปทันที และเจ้าอานอัพแลนด์มันยังมีความพิเศษอีกนะฮะ เวลาที่เราลงจากม้านะฮะ จ็อกกี้จะใช้ขาขวานะฮะ ข้ามศีรษะของม้าแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นทุกมุมกล้องเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ด้านนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวย้ายมาที่ด้านหน้านะฮะ มุมด้านหน้าจะเห็นได้ชัดว่าจะใช้ขาข้ามศีรษะไปเลยนะฮะ เรียกว่าไม่ให้เกียรติกันเลย ส่วนตัวผมมองว่ามันเท่ดีนะฮะ เหมาะสำหรับอาชีพ Bounty Hunter ซึ่งไม่ต้องการความเรียบร้อย การขึ้นและลงแบบพิเศษแบบนี้มีเฉพาะเจ้าอานอัพแลนด์เท่านั้นนะฮะ ผมขออธิบายแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นอานอื่นเวลาจ็อกกี้ลงจากม้า เขาจะใช้ขาขวาของเขานะฮะ อ้อมไปที่ด้านหลังของม้า หรือว่าที่ตูดของม้านะฮะ แล้วค่อยลงจากม้า ยกเว้นอานอัพแลนด์นะฮะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเฉพาะมุมกล้องด้านซ้ายของม้า ส่วนมุมอื่นๆจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดเจน ทีนี้ผมจะทำภาพนะฮะ ด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านซ้ายนะฮะจะเป็นอานงู ด้านขวาจะเป็นอานอัพแลนด์นะฮะ และสาธิตการลงจากมุมกล้องด้านซ้ายของม้านะฮะ และดูว่ามันต่างกันยังไง ชัดเลยนะฮะว่าจ็อกกี้เวลาลงจากม้าจะลงกันคนละแบบ จ้าบจริงๆเลยนะฮะเจ้าอานอัพแลนด์ของเรา ตอนขึ้นก็เฟี้ยว ตอนลงก็เฟี้ยว ผมขอสรุปการทดลองครั้งนี้นะฮะ ว่าขนาดของม้าไม่มีผลกับลีลาการขึ้นและลงของจ็อกกี้ แต่สิ่งที่มีผลโดยตรง สิ่งนั้นก็คืออานม้านั่นเอง และก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อให้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ